กระทงไม้แม่ผู้ชายหูบ่ผู้
เบื้องหลังกองถ่าย
ถ่ายถ่ายมาหนึ่ง
Toum
นี่คือ
AK
ภาคอีก
หมอหมอนี่มันพระเอกสำนักเต่าหมอนี่
เอานี่ช่วงเลย
เรื่องอย่างเกาะเรื่องอย่างเกาะ
เรื่อง
ไข่มดส้มวะมีอย่างเกาะ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
โอ้พระเอกเด้ไข่มดแดงเนาะ
พระเอก ตกงานเดี๋ยวนี้
ง่ายบ่
สำนักเต่าเตะออก
บ่บ่ตกงานแยกกันสำนักเตา
ตกงาน เนี่ยทีมทีมงานเพื่อนเดี๋ยวนี้ เขากำลังหา location อยู่
นี่คิวนี่เทมาคุจิหอยทุกอันนี่
ตอนนี้อันนี้ย้ำเลยเป็นเบื้องหลังอันนี้
เดี๋ยวบอกเนี่ยกูยอละนี่
ไปเริ่มบ่
เอาเด้อเว้ยเดี๋ยวเท่ากัน
เบิ่งจะเข้ามุมยางมันแล้วให้ที่หน้าดีเนาะ
นี่นะ
เจ้าของสวนเนี่ยเนี่ย
อย่างนี้
ป่าใหญ่
อย่างนี้ก็สุดท้ายก็ได้โจ้สุดท้าย
เพิ่นเพิ่นไปเสริมดังมาเลย
เอาอย่างนี้
มืดป่ะ
ต้องทางนี้นะ
เออให้ก็ได้
โจแจ้งบ่
ยำย้ายใช่สอย
มาบ่ มามาเฮ้ยมันยางมาทางนี้แล้วมามามามุมนี้ก็ได้เอามุมนี้
จริง
ไปทางกันได้พูดป่ะ
บ่ได้ไปถ่ายนำเขาวะ
บ่บ่
ยางไกลโพดไกลโพดไอ้มัน บ่ยางมันนี่แล้วก็
ตัวนี้เป็นป่าเขต
มาแล้ว มาสุดท้ายเอาไปเจอกัน
ป่าสงวนของ น้ำสวง
ยางถึงไปแปลวนี่อ๋อใช่เลยใช่เลย แปลวนี่อ๋ออย่าเหยียบ เออมาเบิ่งเอ็ดเนาะแล้วไปเบิ่งหัวเด้อ ช่วยคือว่าหูน้ำมัน ได้อยู่ ได้สิ ได้ได้ได้คือจะเบิ่งกอง
ส่วนนี้เนาะคือว่า นับมือนับลุดน้อยถอยลงเว้ยมักม่วงมักไม้ก็บ่เป็น บ่เป็นอะไรนี่
บ่แต่ว่านะเขาเจ้า มางหัวต้องเบิ่ง
เบิ่งแม่นมันสิเป็นตายยังเอาเนี่ยนี่ สมพอแล้วมัน เบิ่งต้นนกต้นไม้ก็จักเป็นเมียงตัวเมียง คือบ่ได้กินน้ำนี่เว้ย เด้อ เปงหัวไปหัวมันนี่
อ่ะเนาะ
ย่างเข้าอันนี้โพดย่างไปหาน้ำเมืองไกลโพด
เมื่อกี้นี่ก็ เป็นการถ่ายทำเบื้องหลังของ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เพจ
เอามือมาซ้อนมือ
Toum AK
ทำอะไร
เอาอีกช็อตหนึงเหรอ
เป็นจั่งใดกด Subscribe ให้เพิ่น
ทำอะไรเอามือหรือบ่
บ่ได้ถ่ายทางหน้าได้ตอนลมกันนะ
แหน่เด้อ